รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads Mazda CX Series รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้วนะครับไปสัปดาห์หน้าก็เป็นเดือนที่7แล้วครับโหเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยครับผ่านครึ่งปีแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับและวันนี้ครับทอมมี่ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับรายการของเรามาอัปเดตด้วยนะครับตั้งแต่เดือนหน้านะครับหรือว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับรายการของเรานะครับจะย้ายวันแล้วก็เวลานะครับจากวันอังคาร 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งจะย้ายเป็นวันพุธ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองครับก็ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปหรือว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับเราก็จะออกอากาศทุกวันพุธขอย้ำนะครับทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับหรือนะครับถ้าไม่มีเวลาหรือว่าไม่สามารถติดตามพวกเราผ่านทีวีก็ตามสื่อออนไลน์ของเราได้เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.carresearch.co.th YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ก็สามารถติดตามกันได้นะครับพูดถึงสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมก็จะมีงานจัดแสดงรถยนต์อีกงานหนึ่งครับเขาเรียกว่า Fast Auto Show ครับประจำปี 2022 เขาจะจัดตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมที่ไบเทคบางนานะครับก็สามารถไปดูได้นะครับก็มีหลากหลายค่ายมากมายนะครับหลักๆก็จะเป็นค่ายจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้คือรถใหม่จัดแสดงหมดเลยนะครับแต่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของงานนี้ก็คือรถมือสองนั่นเองครับใครชอบรถมือสองกำลังหารถมือสองที่ราคาดีนะครับก็แนะนำให้ไปที่งานนี้นะครับที่ไบเทคบางนาตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 10 กรกฎาคมชื่อว่า Fast Auto Show 2022 นั่นเองครับแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนนะครับ
กลุ่มตรีเพชรโดยคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดเผยว่าโอมาคาเสะ คาร์ได้รับความไว้วางใจสามารถสร้างผลงานโดดเด่นได้จากปีที่แล้วโดยทำยอดขายได้เพิ่มขึ้น 131.7% จากลูกค้าทั่วทุกภูมิภาคโดยมีสาขาครอบคลุมพื้นที่ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดรวม 5 สาขา ล่าสุดได้ขยายสาขาใหม่เพิ่มอีก1สาขาที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพสามารถรองรับการเดินทางของลูกค้าได้จากหลากหลายเส้นทางด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 20 ไร่ พร้อมบริการส่งรถมือสองเกรดพรีเมียมฟรีถึงหน้าบ้านทั่วภาคอีสานเพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ลูกค้าที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวด้วย สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.omakaseka.com คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท มาสด้าเซล ประเทศไทยจำกัด ประกาศเดินหน้าสานต่อโครงการ มาสด้าปันสุขต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เตรียมจัดกิจกรรมภายใต้ภารกิจในการตอบแทนสังคมกับ มาสด้าคาราวานปันสุขคนไทยก้าวไปด้วยกันนำคณะ มาสด้าและสื่อมวลชนออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางใน 4 จังหวัดประกอบด้วยกาญจนบุรี สุราษฎร์ธานี นครสวรรค์และสุรินทร์โดยขบวนคาราวานรถปิกอัพ Mazda BT50 ขับไปส่งมอบอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา ทุนการศึกษา และเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนใน 4 จังหวัดเมืองรอง พร้อมพาศึกษาเรียนรู้ที่ศูนย์พัฒนาวิชาชีพของชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ของแต่ละจังหวัด เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้คนในสังคม ควบคู่กับการส่งเสริมการท่องเที่ยว และพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว New Suzuki Swift GL Plus รุ่นพิเศษ อัปเกรดความสปอร์ตให้มากขึ้นกว่าเดิม ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ของกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบรถที่ออกแบบตกแต่งด้วยชุดแต่งพิเศษจากโรงงาน มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่กับชุดสเกิร์ตรอบคัน พร้อมด้วยสปอยเลอร์หลัง เสาอากาศครีบฉลาม ซุ้มล้อสีดำและชุดสติ๊กเกอร์ GL Plus ลายใหม่ ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตปราดเปรียว ภายในตัวรถทันสมัย ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินสไตล์สปอร์ต New Suzuki Swift GL Plus จำหน่ายในราคา 572,000 บาท และสีขาว Pure White Pearl จำหน่ายในราคา 577,000 บาท ฟอร์ดประเทศไทยยกระดับรถให้บริการเคลื่อนที่ให้มีความทันสมัยและตอบโจทย์การให้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพและความหลากหลายในการให้บริการด้วยเครื่องมือมาตรฐานเดียวกับที่ศูนย์บริการได้แก่การเช็คระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องการเปลี่ยนไส้กรองเครื่องการเปลี่ยนไส้กรองอากาศสลับยางถ่วงล้อรวมถึงการบำรุงดูแลรักษาทั่วไปโดยในปีนี้จะมีรถบริการเคลื่อนที่โฉมใหม่รวม 109 คันกระจายไปยังศูนย์บริการฟอร์ดเพื่อให้บริการลูกค้าครอบคลุมทั่วประเทศ นอกจากนี้ฟอร์ดยังได้อำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าของรถฟอร์ดด้วยการนัดหมายบริการรถให้บริการเคลื่อนที่ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลที่จะช่วยให้ลูกค้ารถฟอร์ดสามารถทำการนัดหมายออนไลน์เพื่อรับบริการที่หลากหลายจากฟอร์ดผ่านสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วโดยไม่ต้องเดินทางไปที่ศูนย์บริการพร้อมตรวจสอบสถานะผ่านหน้าจอได้แบบเรียลไทม์ Great Wall Motor ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามียอดขายของรถยนต์ทั้ง 3 รุ่นรวมทั้งสิ้น 1,132 คัน นำโดย ORA Good Cat 508 คัน สำหรับ All New Haval H6 Hybrid SUV สามารถยืนหยัดรั้งตำแหน่งผู้นำในกลุ่มรถยนต์ Compact SUV ได้อย่างเหนียวแน่นติดต่อกัน 5 เดือนซ้อนในปีนี้โดยยอดขายและส่งมอบในเดือนพฤษภาคม 431 คัน ในส่วนของ All New Haval Jolion Hybrid SUV มียอดขายและส่งมอบ 193 คัน นอกจากนี้ Great Wall Motor เตรียมเปิดตัวเจ้าเหมียวไฟฟ้าแนวสปอร์ต ORA Good Cat GT Next Level of the Future พร้อมประกาศราคาในประเทศไทยอย่างเป็นทางการผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage GWM Thailand และ ORA Thailand หรือ TikTok GWM Thailand ในวันพุธที่ 29 มิถุนายน 2565 เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป คุณอัครินทร์ตั้งทวีสิทธิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท TTC มอเตอร์จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการเล็งเห็นถึงคุณค่าของกีฬากอล์ฟจึงได้ให้การสนับสนุน 5 โปรกอล์ฟสาวไทยคือโปรแพรวภัทราพรศรีภัทรประสิทธิ์โปรเชอรี่ธีรนันท์อยู่ปานโปรมินนี่มนัสยาซีมากรโปรแอร์สรุตยางามอุตสาวันและโปรเบนซ์โชติกาสุภพินโยร่วมชิงชัยการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์ในปี 2565 นี้พร้อมกันนี้ได้จัดกิจกรรมออกรอบกระชับมิตรกับสื่อมวลชนสายยานยนต์ TTC Motor Pro Am Media Golf Invitation 2022 ที่สนามกอล์ฟนวธานีเสรีไทยอีกด้วย บริษัท CP Photon Sale จำกัด แนะนำ All New CP Foton Aumark Flex รถบรรทุก 4 ล้อไม่ติดเวลา ดีไซน์ล่าสุดพร้อมบุกตลาดรถบรรทุกเล็กของประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยแบบยุโรป มาพร้อมตัวรถที่ใหญ่ขึ้นในทุกมิติ ยังให้พื้นที่การบรรทุกซึ่งมากกว่ารถกระบะทั่วไปถึง 78% เครื่องยนต์คัมมินส์ยูโร 3 ขนาด 2.78 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 295 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะของ ZF พร้อมด้วยระบบเบรก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD พร้อมจำหน่ายแล้วที่โชว์รูม CP Foton ทุกแห่งทั่วประเทศ โดยเปิดราคาแนะนำพิเศษช่วงเปิดตัว เริ่มต้นที่ 699,000 ถึง 829,000 บาทเท่านั้น พร้อมการรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง
คุณผู้ชมที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปตามสื่อออนไลน์ที่ทอมมี่แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นรายการได้เลยนะครับหรือถ้าอยากให้เรานำเสนอข่าวสารใดๆนะครับเกี่ยวกับประเด็นใดค่ายใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันครับช่วงหน้าครับคุณผู้ชมรถเขาเราขับเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda CX-30 ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads.
Fast Auto Show Thailand 2022 เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน 100,000 บาท 6 ถึง 10 กรกฎาคมนี้ที่ไบเทคบางนา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ฟรีตลอดงาน สนับสนุนโดย OR กรุงศรีออโต้ Auction Express B Quick Bridgestone Dyson Garmin Macquarie
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
สนับสนุนโดยตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max
ช่วงรถเขาเราขับในสัปดาห์นี้คุณผู้ชมสังเกตไหมครับ ปกติผมก็จะพูดแบบ spoil สั้นๆ ว่าจะพาไปรีวิวรถอะไรนะครับ แต่สัปดาห์นี้นะครับเราขอตามสไตล์เดิมและกันเรียกอย่างนั้นดีกว่าก็คือ จะไม่บอกครับว่าจะพาคุณผู้ชมไปรีวิวรถอะไร แต่ถ้าไม่การันตีได้เลยครับว่าเป็นรถที่น่าสนใจ และที่สำคัญก็คือเป็นรถใหม่ครับ เรียกว่า in trend เลยก็ว่าได้ครับ ถ้าอย่างนั้นครับคุณผู้ชมเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรีวิวรถกันเลยครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มารีวิว ORA Good Cat GT ครับ เรียกว่าเป็นตัวท็อปตัวใหม่เลยก็ว่าได้ครับ ในกลุ่มของ ORA Good Cat ครับ อันนี้ครับจะเรียกว่าเป็นแค่ชุดแต่งพิเศษที่อยู่ภายใต้ GT ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนเรื่องพละกำลังทำให้มีความสปอร์ตการขับขี่ที่แรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันครับ ทั้งภายนอกและก็ภายในรวมถึงว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็จะมาสรุปการขับขี่กันสำหรับคันนี้ครับว่าจะแตกต่างกับตัว Ultra มากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าคุณพูดถึงตัว ORA Good Cat ตัว GT เนี่ยแบบภาพรวมนะครับ แน่นอนคือมันจะอยู่ภายใต้ GT คือจะมีชุดแต่งสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถ้าไม่แน่ใจว่ามีอะไรที่เปลี่ยนบ้างนะครับ สังเกตหลักๆ เลยคือจุดสีแดงครับ หรือว่าตรงลาย Kevlar อันนี้คือจุดหลักๆ ที่เขาเปลี่ยนเลยครับ จุดไฮไลท์ของ ORA Good Cat ก็คือในเรื่องของออปชันครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาเป็นต้นไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ LED อันนี้คือมาให้ครบเลยครับ ถ้าคุณต้องการรถที่แบบใช้งานปกติทั่วไป แต่เน้นออปชันเน้นความคุ้มค่าในแง่ของออปชันอันนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันว่าระหว่างตัว ORA Good Cat GT ตัวเนี้ยและตัว ORA Good Cat ปกติมันแตกต่างกันอย่างไร เริ่มจากตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกครับว่าอะไรที่เป็นสีแดงนะครับและมีสัญลักษณ์ว่า GT อันนี้คือเป็นจุดที่เขาเปลี่ยนครับกันชนหน้าตรงนี้ครับจะเป็นลายใหม่เลยนะครับ คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมคือบอกเลยว่ามันทำให้ดูสปอร์ตและดูดุดันมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้ดุดันซะทีเดียว เพราะว่าองค์ประกอบก็ยังเป็นทรง ORA Good Cat ดีไซน์ล้อตรงนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่จะเป็นแบบ two-tone นะครับตัดด้วยสีแดงนะครับแล้วก็มีคาลิเปอร์แดงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือแบบอย่างที่ผมบอกเนาะมันจะสีแดงหมดเลย และยางนะครับจะเป็นขนาด 215/50 ขอบ 18 นะครับ ยี่ห้อยางนะครับเขาเรียกว่ากิตินะครับคือ GITI นะครับผมแล้วก็นี่ครับซุ้มล้อครับหรือว่าเรียกว่าตรงคิ้วก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar ครับรวมถึงตรงด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เป็น Kevlar หมดเลยนะครับ และไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ ก็คือสี body อันนี้นั่นเองครับ จะเป็นสีเฉพาะของตัว ORA Good Cat GT ครับ สีนี้เขาเรียกว่า Aqua Grey ครับ มีสีเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้สีอื่น อันนั้นคุณต้องไปแต่งเอง ด้านข้างมีโลโก้ GT เป็นสีแดงตรงนี้สวยนะ ถ้าเราดูจ่าๆตรงเนี้ยสวย แต่ถ้าดูแบบไกลๆสำหรับผมมันก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้เด่นเมื่อเทียบกับดูแบบไกลๆนะครับสปอยเลอร์ถ้าคุณสังเกตมีสีแดงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เท่นะผมชอบนะที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับคันนี้ก็ยังไม่มีให้นะครับเหมือนเดิมนะครับก็วางกันไปนะครับผมจากปัจจัยที่ไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังบอกเลยครับว่าตอนฝนตกคือโชคดีผมได้มีโอกาสขับครับตอนฝนตกและลองไปดูจากด้านหลังอะครับบอกเลยว่าครับมองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคือมันจะแบบคือถ้าฝนตกคือมองไม่เห็นเลยอะเนาะก็คือถ้ามีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังได้มันก็จะดีนะฮะนี่ก็เป็นโลโก้ GT นั่นเองแล้วก็กันชนด้านท้ายครับนี่ครับสวยมากนะสีแดงผมว่าสีแดงเนี่ยสวยเด่นมากเลยครับเป็นลาย Kevlar ตรงเนี้ยอันเนี้ยถือว่าโอเคเลยแต่จุดที่เขาเพิ่มมานอกจากดีไซน์นะครับสำหรับภายนอกก็คือ การเปิดท้ายแบบไฟฟ้าครับคือถ้าเราใช้ขานะครับเป็นแบบเซ็นเซอร์ด้วยนะ เนี่ยครับ การใช้เท้าเปิดมาโอเคนะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับจุดที่เปลี่ยนนะฮะคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของพละกำลังครับเปลี่ยนนะครับคือถ้าคุณเทียบกับตัวปกตินะครับคือจะอยู่ที่ประมาณ 143 แรงม้านะครับแต่นี่ขึ้นมาเป็น 171 แรงม้านะครับแรงบิดจากตัวก่อนคือ 210 ก็ขึ้นมาเป็น 250 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100 นะครับอันนี้จากที่เขาทดลองมานะครับคือของตัว Official นะครับแต่เราก็จะมีทดลองของเราด้วยนะครับคือตัวก่อนนะครับจะอยู่ที่ 9.2 วินาทีแต่ว่าตัวนี้นะครับตัว GT จะอยู่ที่ 8.5 วินาทีและคันนี้ก็เพิ่มระบบ Launch Control มาให้ด้วยครับก็คือเวลาเราเร่งช่วงแบบ ช่วงต้นอ่ะ0ถึง100ก็ได้ครับมันก็จะพุ่งไปเลยนะครับ แต่เรื่องแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นเหมือนกับตัว 500 Ultra นะครับสเปครายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับช่วงล่างแล้วก็เบรกทั้งหลายก็จะเหมือนกันกับตัว 500 Ultra นะครับนอกจากนี้ขนาดตัวถังแตกต่างกันครับตัว GT จะกว้างกว่าครับยาวกว่าสูงกว่าหมดเลยนะครับภายในคุณผู้ชมก็แน่นอนจะเป็นคอนเซปต์เดียวกับภายนอกก็คือที่เป็นโทนสีแดงทั้งหลายเลยฮะก็คือตรงแดชบอร์ดตรงนี้ที่เป็นสีแดงนะฮะตรงเบาะนะครับที่มีขอบสีแดงนะครับที่พิงศีรษะเป็นโลโก้ GT อันนี้ทั้งเป็นเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังรวมถึงแผงประตูด้านข้างที่เป็นแถบสีแดงคุณผู้ชมครับถ้าสังเกตนะครับตรงพวงมาลัยนะคือมันจะเหมือนกับตัว Good Cat ปกติเลยก็คือว่าพวงมาลัยเราสามารถปรับขึ้นลงได้แต่ไม่สามารถดึงเข้าออกได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือตรงที่บังแดดครับถ้าเราเปิดมานะครับมันเป็นโลโก้แบบเป็นแมวด้วยนะน่ารักน่ารักนะครับแล้วพอเปิดมาไฟของมันคือสวยมากครับอันนี้เป็นแบบทันสมัยและผมเชื่อว่าหลายๆค่าย ถ้าทำนะครับลอกเลียนแบบแบบนี้คือมันจะดีมากๆเลย เบาะเป็นแบบไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ เบาะของคนขับสามารถปรับได้ 6 ทิศทาง แต่ว่าผู้โดยสารด้านหน้านะครับสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง เบาะด้านหน้าคือมีระบบนวดให้ด้วยครับ เราควบคุมจากในหน้าจอได้เลยครับ อันนี้ถือว่าแจ่มมากๆเลย แต่ถ้าเรานั่งแล้วครับด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมคือจากที่ผมได้ขับมานะครับ คือมันนั่งสบายไหมมันนุ่มไหมมันนุ่มครับ แต่ว่ามันไม่ได้กระชับซะทีเดียว มันไม่ได้ล็อกตัวเรานะครับ แต่เวลาเราพิงแบบนี้มันก็รู้สึกโอเค แต่ระยะยาวมันอาจจะมีอาการแบบเมื่อยๆปวดๆได้นะครับ แล้วแต่คนนะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ลองขับแบบถ้าสามารถนะครับ ขับแบบระยะไกลๆหรือว่าขับไปนานๆนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราสังเกตอาการว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะครับ ส่วนเบาะด้านหลังถึงแม้มิติตัวถังนะครับ จะกว้างขึ้นหมดเลย แต่ว่าเบาะตรงเนี้ยก็ยังเตี้ยและสั้นเท่าเดิมนะครับ คือน่าเสียดายเหมือนกัน อันนี้ก็จะมาสรุปการขับนะครับคุณผู้ชมกับตัว ORA Good Cat GT นะครับว่ามันแตกต่างกับตัวก่อนนะครับ ไม่ใช่ตัวก่อนเรียกว่าตัว Ultra มากน้อยแค่ไหนก็ได้ครับ ที่ไม่ได้เป็นตัว GT เนาะคือที่ผมได้ทดลองขับมานะครับ ผมได้ขับมาประมาณ 100 กว่ากิโลนะครับ เริ่มจากแถวแถวตรงบางนานะครับ มาที่ศรีราชานะครับ ก็ขับมาอยู่บนทางด่วนบนแบบถนนเรียบนะครับ ในเมืองนะครับ ก็จะได้ feel หมดเลยนะครับ คือพอเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมมันต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าตัว ORA Good Cat GT เนี่ยคือเป็นแบตเตอรี่แบบเหมือนตัว Ultra นะครับก็คือสามารถเดินทางได้ 500 กิโลเมตรนะครับ พวกแบตพวกสเปคเหมือนกับตัว Ultra หมดเลยนะครับ แต่ที่แตกต่างก็แค่เรื่องพละกำลังที่สามารถเร่งได้มากขึ้น แล้วก็แรงกว่าตัว Ultra นั่นเองครับ ตัว Ultra 500 นะครับ หรือ 500 Ultra ผมขออภัยนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้เป๊ะๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ แบตจะอยู่ที่ประมาณ 91%แล้วก็ระยะที่เขาเขียนว่าสามารถเดินทางได้คืออยู่ที่ 458 กิโลเมตร แต่ว่าตอนนี้แบตเหลือประมาณ 62% หรือว่าสามารถเดินทางได้ที่เขียนอยู่ตรงนี้เลยครับ คือประมาณ 321 กิโลเมตรครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเลขแล้วนะครับ ก็คือถ้าเรา 458 ลบ 321 นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าตาม standard นะครับ ปกติอยู่แล้วไม่ได้ว่าเป็นแค่ตัว ORA Good Cat นะฮะ คือว่าเขาให้ระยะเท่าไหร่อ่ะเราไม่สามารถเดินทางได้ขนาดนั้นแน่ๆครับ เพราะว่าเราเหยียบเราใช้พลังงานเราใช้ไฟมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ ที่ผมได้ลองใช้หน้าจอนะครับ ข้อเสียเลยครับ คือหน้าจอมันชัดครับ ฟังก์ชันอะไรดูโอเคหมดเลย แต่การตอบสนองจะค่อนข้างช้าครับ แต่อย่างที่ผมเกริ่นไว้ว่าพวกภาพกล้องอันนี้ชัดแจ๋วหมดเลยครับ อันนี้โอเคเลย ส่วนการเร่งนะครับคุณผู้ชมผมก็ได้ลองขับแล้ว ข้อดีคือการที่เป็นรถไฟฟ้าคือเราจะไม่ต้องรอรอบนะครับ คือมันมาเร็วทันใจเลยเวลาเราเหยียบแบบนี้โอ้สนุกครับ แต่ผมก็มีภาพทดสอบครับ ไปดูกันก่อนเลยครับ อันนี้จะเร่งให้คุณผู้ชมดูนะครับ ให้ดู feel แต่นี่อยู่บนทางด่วนนะครับ ก็ลองดูการเร่งแล้วก็เสียงลมด้วยนะครับไป เสียงลมจะค่อนข้างเข้าเยอะอยู่พอควรนะครับแต่เร่งดี อันนี้คือเหยียบอยู่ประมาณ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้ดูเสียงลม เป็นไงครับเสียงลม นะครับแต่เนื่องจากมันเป็นรถไฟฟ้ามันก็เร่งได้ดีครับตอบสนองได้ดีถ้าเทียบกับตัว Good Cat ตัวปกตินะครับเทียบตัว GT แล้วสัมผัสได้ถึงความแรงว่าเห็นได้แตกต่างกันอยู่พอควร นะครับเปลี่ยนเลนนะครับ ครับการเบรกนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ lane departure ถ้าเราออกนอกเลน นะครับเดี๋ยวมันดึงเรากลับเห็นไหมมันดึงเรากลับนะครับ การใช้งานถ้าคุณอยากจะใช้งานนะครับผมแนะนำว่าใช้ในเมืองจะโอเคสุดเลยครับแต่ถ้าคุณอยากจะไปที่ต่างจังหวัดอันนี้ก็ต้องวางแผนกันด้วยก็เหมือนรถไฟฟ้าปกติทั่วไป
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
ให้ความเร้าใจพาเราก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
ฟังเสียงจากข้างในและมองมุมใหม่ที่เหนือกว่า
ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณกับ Mazda 3 ใหม่ Feel the drive.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads.
ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New Mitsubishi Xpander Mitsubishi Motors.
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
ชีวิตที่เหนือกว่าทุกข้อจำกัด New Mitsubishi Xpander Mitsubishi Motors.
สนับสนุนโดยตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads New Haval H6 Hybrid SUV Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
ตอนนี้ก็ผ่านครึ่งทางในการรีวิวรถคันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบโดนใจหรือไม่อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเดี๋ยวเราไปชมการรีวิวกันต่อเลยครับ Handling นะคุณผู้ชมคือบอกเลยว่าที่ไม่ชอบอ่ะก็คือตรง grip ตรงเนี้ยมันจะแบบไม่สามารถล็อกนิ้วเราได้เวลาเราหักพวงมาลัยนะครับช่วงล่างถ้า firm กว่านี้ได้มันก็จะดีครับมันยังไม่ firm สำหรับผมนะ ถ้าเกาะได้มากกว่านี้ก็จะดีแต่เหมือนมันต้องกดลงเข้าไปครับเพื่อให้มันล็อกกับมือนะครับให้มันคล่องกับมืออันนี้คือเป็นแล้วแต่บุคคลนะครับแต่นี่คือเวลาผมขับผมจะรู้สึก ว่ามันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ในแง่ของพวงมาลัย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น0 ถึง 100เนาะไป1 2 3ไป ไป50 60 70 80 90 100โดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะครับ โอเคอันนี้ก็จะลองเร่งดูนะครับคือไม่ได้อยู่บนทางด่วนเนาะจะได้ feel ว่ามันอาจจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เสียงลมด้วยนะครับไป ครับนี่เหยียบสุดแล้วนะ ไป เข้าโค้งนะครับ เข้าโค้ง เอาอยู่ไหมเอ่ย ครับ นะครับก็เมื่อกี้ก็การเข้าโค้งเนาะก็รู้เลยว่ามันไม่ได้เกาะสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าฟังเสียงนะครับเสียงลมก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเมื่อเทียบกับอยู่บนทางด่วนนะครับแต่ได้ยินเสียงมอเตอร์นะครับและถ้าเราพูดถึงทัศนวิสัยในการขับขี่ถ้าคุณได้ดูที่ผมรีวิวตัว ORA Good Cat แล้วก็คือจะเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับก็คือว่าด้านหน้าถามว่ากว้างไหมมันก็โอเคครับแต่ถ้าคุณมองจากกระจกด้านหลังเข้าไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าตรงด้านหลังครับมันจะค่อนข้างแคบแล้วมันจะค่อนข้างบีบครับกระจกด้านข้างก็ถือว่าโอเคนะแต่บางท่านที่อาจจะไม่ชินกับทรงของมันอ่ะก็อาจจะรู้สึกมันแปลกๆและอาจจะดูเล็กไปหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับแต่จากที่ผมใช้มานะก็โอเคครับเพราะมีพวกระบบความปลอดภัยต่างๆอย่างเช่นพวก blind spot นะครับ lane departure แบบเนี้ยก็คือพวกระบบ blind spot ก็จะอยู่ตรงกระจกด้านข้างนะครับก็เสียงก็ชัดแจ๋วครับอันนี้เราก็มาสรุปกันนะครับคุณผู้ชมหลังจากได้ที่รีวิวทุกอย่างแล้วและได้ใช้งานได้ขับหมดแล้วนะครับการใช้งานถ้าคุณอยากจะใช้งานนะครับผมแนะนำว่าใช้ในเมืองจะโอเคสุดเลยครับแต่ถ้าคุณอยากจะไปที่ต่างจังหวัดอันนี้ก็ต้องวางแผนกันด้วยก็เหมือนรถไฟฟ้าปกติทั่วไปแต่คันนี้สมรรถนะจะดีกว่านะครับในการเร่งก็ถ้าตีแล้วก็ขับได้ประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับถ้าอยากจะใช้พวกระบบพวก Quick Charge ต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้ครับแต่ก็โอกาสที่แบตจะเสื่อมมันก็สูงเนาะอันนี้ก็คือเหมือนรถไฟฟ้าปกติทั่วไปแต่แน่นอนคันนี้เขาก็รับประกันแบตเตอรี่นะครับประมาณ 8 ปีนะครับหรือว่าประมาณ 100,000 50,000 โลมั้งโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือปกติ แต่นอกจากการเร่งนะครับ สมรรถนะโดยรวมนะครับ ก็จะเหมือนตัว ORA Good Cat ปกตินะครับ ที่เห็นมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบและการแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำว่าให้ไปลองนั่งลองขับ ไม่ใช่แบบ 10 นาทีนะแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นผลของสมรรถนะของคันนี้แบบเต็มอิ่มนะครับแล้วค่อยตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามใดๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบทุกข้อเลยครับ และครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับรถที่ทอมมี่รีวิวไปชอบไม่ชอบโดนใจหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ พวกเราก็มีสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.carresearch.co.th YouTube Channel Facebook Fanpage ของพ่อมรยนต์ก็สามารถเข้าไปได้เช่นเดียวกันครับ หรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติม หรือดูรถอื่นๆที่ทอมมี่รีวิวไว้ก็สามารถเข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ และขอย้ำครับคุณผู้ชมว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราออกอากาศทุกวันอังคาร เวลา 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ เพราะว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป หรือว่าเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ปี 2565 เป็นต้นไปนะครับ เราจะย้ายเวลาครับเป็นวันพุธครับเวลาดี 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง 5 เหมือนเดิมนั่นเองครับ แต่สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ